สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายอมสิมาแกงผักขี้เหล็กนะคะ ผักขี้เหล็กนี่เอาซื้อมาถุงนี่นะ20 ดอล มันอ่อนๆ แกงแล้วได้หลายหลาย มาเบิ่งเด้อค่ะ เวลาแกงแล้วมันได้หลายส่ำใด หลังจากต้มไปสี่น้ำนะคะ เฮาก็สิมาปั้นเอาน้ำมันออก ก็ได้เป็นก้อนแบบนี้แหละ ผักขี้เหล็กมันอ่อน เวลาเฮาปั้นซื่อๆนี่มันก็เปื่อยหากันแล้วนะคะ เบิ่งดูนี่ เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ นี่ค่ะ จับบี้เบิ่งมันก็เปื่อยเข้ากันหมดแล้ว บ่ต้องตำเลยค่ะ บ่จำเป็นต้องตำ อ่อนหลาย เวลาแกงนี่มันผุขึ้นหลายหลายเด้นี่ กระดูกหมูที่เฮาต้มไว้ ที่สิเอามาใส่แกงขี้เหล็กนะคะ เครื่องปรุงก็สิมีน้ำยานาง ข้าวเบือ ปลาแดก น้ำปลา และก็เกลือนะคะ
ผักอีตู่นะคะ ผักอีตู่นี่มันก็บ่ค่อยงามปานใด เพราะมันหนาวแล้ว และก็ผักบัว หั่นเป็นท่อนประมาณจั่งซี้ และก็หัวสิไคร้นะคะ หัวสิไคร้ทุบ และก็หัวหอมทุบคือกันค่ะ ทุบให้มันเป็นแตกแบบนี้นะคะ อันนี้เพื่อที่จะเอาไปใส่ในหม้อแกง อันนี้เป็นส่วนในพริกแกงนะคะ ที่เฮาสิตำก็สิมีตะไคร้ มีหัวหอมนะคะ เฮาก็เอาใส่ไปในครกเลยนะคะ เนี่ย ซอยให้มันแบบนี้ หัวหอมเฮาก็ซอย แล้วก็มีพริกนะคะ พริกนี่แล้วแต่ คันแม่นไผมักเผ็ดก็ใส่หลาย ไผบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยนะคะ อันนี้ยายอมสิใส่ไปจักสองหน่วย เพราะว่ากินเผ็ดบ่ได้ ใส่เป็นพริกแห้งก็ได้หรือพริกสดก็ได้นะคะ อันนี้ยายอมบ่มีพริกแห้ง และก็มีพริกนี่ก็คือในฟรีเซอร์นะคะ บัดนี้เฮาก็สิตำนะคะ ตำจนมันแหลกพุ้นละค่ะ พอเฮาตำแหลกประมาณจักหน่อยหนึ่ง ก็สิเอาข้าวเบือมาใส่นะคะ ข้าวเบือหรือว่าข้าวที่เฮาแช่น้ำ ทีนี้เฮาก็สิตำให้มันเข้ากันค่ะ จนเท่าข้าวมันแหลกหมดพุ้นละ หลังจากที่ตำได้ที่แล้วนะคะ ข้าวมันละเอียดแล้ว เฮาก็สิเอาน้ำมาใส่ เพื่อที่สิบ่ให้ข้าวมันติดกันเป็นก้อนนะคะ คันเฮาบ่เอาน้ำคนเนี่ย ข้าวก็สิติดกันเป็นก้อน เฮาก็สิคนจนเท่าข้าวมัน จนเท่าอันนี้มันละลายในน้ำดี เอาจองคนก็ได้ค่ะ แต่แม่นไผบ่อยากตำก็สิปั่นเอาก็ได้นะคะ อันนี้ใส่หมากพริกเผื่อบางเทื่อมีผู้อยากกัดเนาะ ลูกหลาน แล้วเฮาก็สิเอากระดูกหมูที่เฮาต้มไว้นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็เอาน้ำยานางใส่ลงไป เฮาก็สิคนให้มันเข้ากันก่อน เวลาเฮาคนไปแล้ว คันเฮาเห็นว่าน้ำมันน้อยหลายเนาะ สิเอาน้ำมาเพิ่มอีก และบัดนี้เฮาก็ต้องเผื่อน้ำปลาแดกนำ จากนั้นก็สิเอาหม้อมาตั้งไฟนะคะ อันนี้เปิดไฟประมาณไฟกลางนะคะ แล้วก็สิเอาหัวหอมที่เฮาทุบไว้นี่มาลงใส่นะคะ พร้อมกับตะไคร้ใส่ไปเลย คันเฮาใส่ไฟแฮงหลายนี่ ไฟก็สิไหม้หม้อนะคะ เฮาก็ค่อยเบิ่งคนไปนำ ตอนนี้เฮาใส่ไฟกลางได้อยู่ ใส่เกลือลงไปนำนะคะ หลังจากใส่เกลือเฮาก็สิคนหน่อยนึง บัดนี้ก็สิปิดฝาไว้นะคะ เฮาก็สิค่อยเปิดคนไปเป็นบางครั้งบางคราวนะคะ คันเฮาบ่คนเลย ผักขี้เหล็กของเฮามันก็สิติดก้นหม้อ ไฟก็สิไหม้หม้อนะคะ เฮาก็คนจักเล็กจักน้อยแบบนี้แหละ แล้วก็ปิดไว้จนเท่ามันเดือดทั่วพุ้นล่ะค่ะ เมื่อเฮาเห็นว่าแกงขี้เหล็กของเฮามันเดือดทั่วกันแล้วนะคะ มันเดือดมันฮ้อน จากนี้เฮาก็สิเอาปลาแดกมาลงนะคะ อันนี้เป็นปลาแดกที่ต้มไว้แล้วนะคะ ปลาแดกเอาออกจากขวดแล้วก็ต้มไว้ ถ้าย้านมันเค็มก็บ่ต้องใส่หมดนะคะ เฮาสิซิมเบิ่งก่อนนะคะ ว่ามันเค็มมันพอดีไหม จากนั้นเฮาจั่งสิเอาข้าวเบือมาลงนะคะ บัดเวลาเฮาใส่ข้าวเบือแล้วเฮาต้องคนดุขึ้นนะคะ เพราะว่าคันเฮาคนบ่นั่นแหละ ข้าวมันก็สิติดก้นหม้อได้บัดนี้ คันแม่นไผอยากหรี่ไฟลงจักหน่อยก็หรี่ตอนนี้ล่ะค่ะ ตอนที่เฮาใส่ข้าวเบือแล้วนี่ เพราะว่าย้านมันติดก้นหม้อเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิคนคอยระวังย้านมันติดก้นหม้อ แต่ว่าเฮาก็สิต้องแกงไว้จนเท่ากะว่าข้าวเบือสุกพุ้นแหละค่ะ ประมาณจัก 3-4 นาทีพุ้นแหละ ซิมเบิ่งแล้วเห็นว่ามันจางจักหน่อย เฮาก็สิใส่น้ำปลานะคะ ใส่ปลาแดกหลายๆ มันก็บ่แซ่บ ใส่เกลือหลายก็บ่แซ่บ มีทั้งปลาแดกทั้งน้ำปลาทั้งเกลือ มันจั่งแซ่บนำกันนะคะ หลังจากที่เฮาซิมได้ที่แล้วนะคะ ก็สิเอาผักอีตู่ลงไป แล้วก็ต้นหอม ก็สิเอากะทิลงนะคะ กะทินี่เฮาสิใส่ประมาณครึ่งกระป๋องนะคะ เฮาก็ปิดไฟได้เลยค่ะบัดนี้ คือไผบ่อยากใส่ก็ได้นะคะ กะทินี่ไผอยากใส่ก็ได้ บ่อยากใส่ก็ได้ แต่ว่าคันเฮาใส่กะทิแล้วรสชาติมันสิเด่นขึ้นมาอีกค่ะ มันสิแซ่บกว่าเก่านะคะ
สุดท้ายตามด้วยใบมะกรูดนะคะ
เนี่ย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ถ้ามีหลายกว่านี้ก็ใส่หลายกว่านี้เลยค่ะ อันนี้มันบ่มีหลายก็เลยใส่เท่านั้น หนังเค็มก็บ่มีก็บ่ได้ใส่ โอเค ไผมีหนังเค็มก็ใส่หนังเค็มไปแฮ่งแซ่บ
ต้มตีนหมูใส่น้ำก็แฮ่งแซ่บ โอเคค่ะ ขอบคุณคู่ผู้คู่คนที่เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ